สนับสนุนโดยโรงแรมเขาใหญ่ลำตะคองบูติคโฮเทล วิธีการข้ามชายแดนนั้นแน่นอนว่าต้องเสียค่าผ่านประตูนะครับหรือว่าค่าผ่านทางเสียก่อนแต่ถ้าเป็นพม่าข้ามมาฝั่งเราก็จะไม่เสียนะครับก็ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปที่ด่านตรวจแม่สายแล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็ทหารทั้งหลายเลยเนี่ยให้บริการอยู่ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายอย่างที่คิดเลยครับ พอข้ามแดนไปเสร็จแล้วนะครับก็จะมีรถ3ล้อคอยบริการในราคาที่ไม่แพงครับ ก็สามารถนั่งไปชมวิวไปสุดยอดมากเลยครับขอบอกเลยนะครับแต่ขอแนะนำนะครับว่าให้เดินหาซื้อของอร่อยๆหรือว่าของแถวนั้นก่อนครับมีของอะไรสวยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยบริการรถ3ล้อนะฮะที่อยู่เนี่ยก็ประมาณ100กว่าบาทเองครับส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะฮะก็จะได้มีโอกาสแวะไปเก็บภาพก็คือวัดรักแข่งแล้วก็เจดีย์ชเวดากองจำลองตลอดจนตลาดชายแดนครับ
เดินทางมาไม่ไกลนะครับจากตลาดแม่สายนะครับตอนนี้ผมมาอยู่พื้นที่ที่เป็นการรวมของ3แผ่นดินเข้าไว้ด้วยกันนั่นก็คือสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นแผ่นดินไทยครับฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวและข้างหลังของผมนะครับก็เป็นพม่าครับ
บริเวณสามเหลี่ยมทองคำแห่งนี้แรกเริ่มเดิมทีนะครับก็เป็นแหล่งขายยาเสพติดที่มีชื่อเสียงโด่งดังของโลกเลยก็ว่าได้ครับโดยการนำทองคำมาแลกกับฝิ่นซึ่งในบริเวณนี้นะฮะก็เหมาะอย่างยิ่งเลยในการแลกเปลี่ยนครับเนื่องจากทั้งที่ตั้งและก็การเดินทางที่ไม่ยากนักเพราะว่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับเป็นจุดตัดของแม่น้ำโขงกับแม่น้ำรวกที่ผู้คนทั่วไปนะฮะจะเรียกว่าศพรวกชายแดนบริเวณนี้ครับก็เลยเป็นเขตแดนของ3ประเทศนั่นก็คือไทยลาวและก็พม่าโดยมีสันดอนตรงกลางนะครับซึ่งเหมาะมากๆกับการแลกเปลี่ยนกันมากยิ่งขึ้นครับจุดยอดนิยมนะครับที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พลาดไม่ได้ก็คือการมาถ่ายรูปโดยเฉพาะบริเวณซุ้มประตูสามเหลี่ยมทองคำครับ จากนั้นนะครับก็มานมัสการพระพุทธรูปองค์สีทองอร่ามนามว่าพระพุทธนวล้านตื้อที่ประดิษฐานอยู่บนเรือนแก้วกุศลธรรมตั้งโดดเด่นอยู่บริเวณชายน้ำครับเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวต่อเพราะว่านอกจากที่จะเที่ยวทางบกแล้วนะครับเราเนี่ยยังสามารถนั่งเรือเที่ยวได้อีกด้วยครับ
เดี๋ยวเรานะครับก็จะลงเรือนะครับไปดูเกาะสามเหลี่ยมทองคำกันครับก็จะวิ่งวนๆอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะฮะว่าจะชิลๆสบายๆแค่ไหนครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะสำหรับใครที่มาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำนะครับนอกจากจะชมวิวนะบนฝั่งแผ่นดินไทยได้แล้วนะครับก็ยังสามารถนั่งเรือล่องแม่น้ำโขงครับเพื่อมาชมนะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะฝั่งนี้เป็นลาวนะครับประเทศลาวสปป.ลาวนั่นเองส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเมียนมาครับก็สามารถชมทิวทัศน์นะฮะแล้วก็วิถีชีวิตรูปแบบชีวิตคร่าวๆได้นะครับแถวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีบ้านเรือนสักเท่าไหร่ก็จะเป็นพวกเรือเดินทางเรือโดยสารมากกว่าครับ และแน่นอนนะฮะว่าการเดินทางด้วยเรือนะครับเพื่อความปลอดภัยก็ต้องใส่เสื้อชูชีพครับ
But I've been in town for just now 50 minutes now. Oh, baby, I feel so down, and I don't know why. I keep walking for miles. See people, they don't understand. No girlfriend.
ตอนนี้ก็มาเทียบท่าที่ฝั่งลาวนะครับถือว่าเป็นประเทศที่2ของวันนี้นะฮะวันเดียวไปถึง2ประเทศเลยนะมีพม่านะครับนี่มาเหยียบฝั่งลาวด้วยนะครับผมนะฮะอันนี้ตลาดดอนซาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างในดีกว่าครับว่าเขาจะมีอะไรขายบ้างครับ
She said,
มาถึงฝั่งนี้นะครับเราก็จะเห็นป้ายนะครับยินดีต้อนรับครับก็จะเห็นนะครับว่าภาษาของลาวเนี่ยนะครับเราก็ยังคงอ่านได้อยู่นะฮะอย่างข้างบนนี่เขียนว่าประเทศลาวนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้พวกตัวควบกล้ำเหมือนที่เราใช้นะครับก็ถือว่าเราเนี่ยยังมีสิ่งที่คล้ายกันมากเลยทีเดียวครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเดินดูรอบๆนะครับว่าตลาดแห่งนี้นะครับที่ตลาดดอนเช้าเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะพวกกระเป๋านะครับผมแล้วก็มีพวกของกินรวมไปถึงพวกเหล้าที่เขาดองพวกงูพวกอะไรอยู่ข้างในด้วยนะฮะก็แปลกตาดีเดี๋ยวไปดูกันครับ มาถึงตลาดฝั่งนี้นะครับบรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักหน่อยนะครับเป็นไปได้นะครับว่าที่นี่เนี่ยนะครับมีต้นไม้สวยๆนะฮะก็คือต้นงิ้วนั่นเองนะครับดอกงิ้วเนี่ยอยู่ในช่วงเทศกาลบานพอดีนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันสวยมากๆนะครับที่สำคัญนะฮะที่นี่ยังมีพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเยอะแยะนะครับพวกกระเป๋านะฮะเสื้อผ้ายังไงเดี๋ยวมาเดินดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าครับ
Understand. And me, I ain't ever gonna understand. Last night, she said, oh, baby, I feel so down. She turned me off when I feel left
อันนี้นะครับก็คือดอกงิ้วนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับคือมองแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่ามันสวยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวต้นของมันที่ไม่ค่อยมีใบนะครับก็มองขึ้นไปแล้วสวยมากๆครับแต่ว่าที่นี่นะครับยังพิเศษกว่านั้นครับก็คือว่าตัวดอกงิ้วเนี่ยนะครับเขาจะดึงตัวกลีบดอกมันออกนะครับให้เหลือแต่ตัวเกสรของมันนะครับแล้วเอามาตากแห้งครับพอมาตากแห้งแล้วนะครับก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้ไปเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับรวมไปถึงเอาไปทอดขายได้ด้วยนะฮะราคาแพงเลยทีเดียวนะฮะไม่เชื่อไปลองดูครับ ที่นี่นะครับจะเห็นว่าตัวนักท่องเที่ยวที่มานะครับก็จะมีทั้งฝรั่งนะครับแล้วก็มีทั้งคนไทยด้วยครับแต่คนที่มาซื้อของส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นชาวต่างชาตินั่นเองครับของที่นี่นะฮะราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างจากประเทศไทยสักเท่าไหร่ครับแต่สำหรับชาวต่างชาติแล้วนะฮะของราคา100 บาทหรือว่า 200-300 บาทเนี่ยมันจะไม่ค่อยแพงสำหรับเขาครับสำหรับใครที่มาที่นี่นะครับก็สามารถนั่งเรือมาได้นะครับแล้วก็เสียค่าเข้านะฮะประมาณ30 บาทก็ถือว่าเป็นค่าผ่านทางนั่นเอง
Others are quiet and uptight.
มาเชียงรายครั้งนี้นะครับก็เลยถือว่าได้ลัดเลาะรอบบ้านนะครับถึง2ประเทศด้วยกันครับนั่นก็คือประเทศพม่านะครับหรือว่าเมียนมาและก็ประเทศลาวครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะของการมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายครับ
Attributes. Only something that you like. 20 ways to see the
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก CP ด้วยนะครับหากใครนะครับมีข้อเสนอแนะอยากให้เรานะครับไปลัดเลาะรอบบ้านที่ไหนนะครับหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนแนะนำมาได้ครับผ่านทางแฟนเพจของเรานะครับ facebook.com/ythailandtv หรือว่าดูรายการของเราย้อนหลังได้นะครับ search คำว่าทำไมไทยแลนด์ครับ
I'll be waiting for you, baby. 'Cause I'm through. Sit me down.